สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่จาก Saucony กันนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ Saucony Freedom สี่ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าโฟมระดับท็อปของค่าย Saucony นั้นคืออะไรนะครับ ให้มาดูกับรองเท้าวิ่งตระกูล Freedom นะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งตระกูล Freedom เนี่ยจะนำโฟมระดับท็อปของค่ายมาใช้งานกับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ และรุ่นนี้ก็นำโฟม PWRRUN PB เข้ามาใช้งานกันครับผม เดินทางมาถึงรุ่นที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งตระกูล Freedom นะครับผมอย่างที่กล่าวไปในตอนแรกก็คือ ถ้าใครอยากรู้ว่าโฟมระดับท็อปของค่าย Saucony คืออะไรให้มาดูที่รองเท้าวิ่งตระกูล Freedom นี้นะครับสำหรับรองเท้าวิ่งตระกูลนี้นะครับได้นำโฟม PWRRUN PB ที่เป็นโฟมระดับท็อปนะครับที่ถูกใช้งานอยู่ในรองเท้าวิ่งระดับท็อปอย่าง Endorphin Pro นะครับที่ Endorphin Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนภายในรองเท้าด้วยนะครับแล้วก็รองเท้าวิ่งทำความเร็วอย่าง Endorphin Speed นะครับก็จะใช้โฟม PWRRUN PB ลักษณะเดียวกันนะครับ โดยจะเป็นโฟมที่มีการอัดเม็ดเป็นเม็ด bead เล็กๆนะครับ แล้วก็มาประกอบมาบีบอัดกันจนขึ้นเป็นพื้นชั้นกลางนะครับผมจุดเด่นของ PWRRUN PB ก็คือมีความนุ่มนะครับ มีน้ำหนักเบา มีแรงส่งคืนที่ดีนะครับ หรือว่ามีความเด้งที่ดีนั่นเอง แล้วก็ยังมีการรองรับแรงกระแทกหรือการ support ที่ดีอยู่ด้วยนะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ ก็ได้นำ PWRRUN PB เนี่ยมาใช้งานแบบเต็มความยาวเท้านะครับ ตั้งแต่ส้นจนถึงปลายเท้าเลยนะครับ พื้นก็ลักษณะค่อนข้างที่จะเรียบๆนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรองเท้าวิ่งที่ค่อนข้างใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ สามารถสวมใส่ไป training นะครับ ไปเข้ายิมไปอะไรต่างๆ ได้ เพราะว่าตัวพื้นเนี่ยมีความเรียบนะครับ ไม่ได้มีความโค้งหรือว่ามีความเทตรงหน้าเท้ามากมายนะครับ ตรงหน้าเท้าก็ค่อนข้างที่จะกว้างครับ ตรงกลางเท้าแล้วก็ตรงส้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในลักษณะที่กำลังดีนะครับ พื้นไม่ได้สูงมาก มี drop อยู่ที่ แปดมิลลิเมตรนะครับ ก็เป็น drop ที่สามารถใส่ง่ายนะครับ ใส่ทำความเร็วก็ได้ ใส่วิ่งซ้อมในทุกๆวันก็ได้อยู่นะครับผม และในรุ่นนี้นะครับ ใช้พื้นยางชั้นนอกแบบ Triflex นะครับ ซึ่งลวดลายตรงหน้าเท้าแบบนี้นะครับ ผมก็จะคุ้นตาในรองเท้าวิ่งตระกูล Endorphin Pro แล้วก็ Endorphin Speed นะครับ ใน Kinvara ก็จะใช้ลักษณะเช่นเดียวกันแบบนี้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นลายเหมือนลายลูกศรนะครับ เป็นลวดลายประมาณนี้นะครับ จัดเรียงกันก็จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะนะครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่าตัวยางเองก็ไม่ได้มาแบบเต็มแผ่นนะครับ ก็จะมาเป็น เส้นๆเป็นชิ้นๆแปะอยู่บนโฟมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงส้นเนี่ยก็จะมีการแฉกสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็เสริมมาจนถึงด้านข้างด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของความมั่นคง เวลาเราเข้ายิมเข้าอะไรต่างๆนะครับ เวลาเราเล่นฟิตเนสเนี่ยก็ต้องใช้รองเท้าที่มีความมั่นคงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเวลาเรายกน้ำหนักหรือว่ายืนเท้าข้างเดียวหากมีความโคลงเคลงมากไปก็อาจจะทำให้การ training เนี่ยบาดเจ็บได้ด้วยนะครับผมรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับในเรื่องของความคุ้มค่าการใช้งานที่หลากหลาย และในส่วนของดีไซน์แล้วก็ในส่วนของ upper นะครับสำหรับ upper รุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็นผ้าตาข่าย Engineer Mesh เป็นหลักนะครับ ก็จะมีความนุ่ม แล้วก็มีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงบนบริเวณ toe box ตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้แล้วก็ด้านข้างเท้านะครับ ตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Saucony อยู่นะครับผม ด้านในก็จะมีโลโก้ Saucony ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นรูระบายอากาศค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียวนะครับ ด้านในก็จะมีผ้าของลิ้นรองเท้าซ้อนไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวลิ้นรองเท้าเองก็จะมีฟองน้ำค่อนข้างที่จะบางนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยหนังกลับนะครับ ในโลโก้ Saucony แบบนี้นะครับผม นอกจากตรงลิ้นรองเท้าแล้วนะครับ ตามจุดต่างๆของรองเท้าเนี่ยก็ถูกตกแต่งด้วยเป็นหนังกลับนะครับ เพื่อให้ดูมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นนะครับ คู่เดียวเอาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ไปทำงาน ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปเดินเล่น แล้วก็ใส่ไปวิ่ง ใส่ไปออกกำลังกายนะครับ ก็เรียกได้ว่า Freedom สี่ ถูกออกแบบมาในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นตรงรอบๆรูร้อยเชือกเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับตรงนี้นะครับ ก็ให้สัมผัสที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็รอบๆปลายเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังกลับเช่นเดียวกันนะครับ รอบ toe box ตรงนี้เลยก็สวยงามมากๆนะครับ ตรงส้นด้านในก็จะมี heel counter แผ่นแข็งๆ built-in อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ด้านนอกถูกตกแต่งด้วยผ้าตะข่ายนะครับ มาในลวดลายเป็นตะข่ายก็ดูค่อนข้างที่จะแปลกตาแล้วก็ดูสวยงามนะครับ ตรงส้นเนี่ยก็จะมีคำว่า Saucony นะครับ พร้อมกับเป็นหนังกลับ ซึ่งดีไซน์ลักษณะนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูคลาสสิกนะครับผม ในส่วนของสีนี้นะครับก็จะเป็นสีดำขาวนะครับ เป็นสีของผู้ชายวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน Left Runner แล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายของ Saucony นะครับในประเทศไทยราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หากมองในเรื่องของราคาก็อยู่ที่กลางๆนะครับ รองเท้าวิ่งรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้หลากหลายด้วย ก็คือคู่เดียวจบครบวงจรเลยนะครับ น่าสนใจว่าประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทาง SNKR Today ต้องนำไปสวมใส่ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบมากก็คือ พอเราเลือกเป็นสีขาวดำเนี่ยก็สามารถใส่ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานนะครับ ไปเดินเล่นเดินเที่ยวนะครับ ด้วยดีไซน์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมก็ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรอย่างตระกูล Endorphin เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะสีที่จะหลากหลายมากๆนะครับ อย่าง Freedom เนี่ยก็ถือว่ามาในลักษณะดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบรองเท้าเรียบๆ หน้าตา กำลังดีนะครับ สามารถสวมใส่ได้หลากหลายเนี่ยก็ Freedom สี่ คู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมสุดท้ายก็ขอขอบคุณทาง Saucony ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ทาง Sneaker Today ได้สัมผัส แล้วก็นำมาแกะกล่องพรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมในส่วนของรีวิวเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง Sneaker Today นะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องพรีวิวรองเท้าวิ่ง Saucony Freedom สี่ รุ่นนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ